สวัสดีค่ะ คลิปนี้ลักพาแวะนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่สำคัญของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะ นั่นก็คือพระธาตุศรีสองรักค่ะ ที่นี่เขาจะมีข้อห้ามในการเข้าไปสักการะพระธาตุนะคะ ก็คือห้ามสวมใส่เสื้อผ้าสีแดงนะคะ แล้วก็ห้ามกางร่ม ห้ามนำอาหารหรือขนมขึ้นไปรับประทาน แล้วก็ห้ามใส่รองเท้าขึ้นไปบนพระธาตุค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาบอกนะคะ ว่าทำไมถึงห้ามใส่เสื้อผ้าสีแดง เราไปหาคำตอบกันข้างบนเลยค่ะ พระธาตุศรีสองรักนี่นะคะ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำหมันค่ะ อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะ สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันหนึ่งร้อยสามค่ะ สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะคะ ถือว่าเก่าแก่มากเลยค่ะ ส่วนมากผู้ที่เดินทางมาไหว้พระธาตุศรีสองรักนะคะ ก็จะขอพรเรื่องความรักค่ะ และความสำเร็จด้านต่างๆในชีวิต ก็มักจะแก้บนด้วยการถวายต้นผึ้งนะคะ พระธาตุศรีสองรักนี้ยังมีตำนานเล่าว่ามีชายหญิงที่ถูกกีดกันในความรักค่ะ มาเสียชีวิตอยู่ในอุโมงค์พระธาตุแห่งนี้นะคะ คาดว่าทั้งสองหนีเข้าไปในอุโมงค์ค่ะ และช่างไม่รู้จึงก่อสร้างปิดอุโมงค์ทำให้วิญญาณของทั้งสองปกปักรักษาองค์พระธาตุศรีสองรักมาถึงทุกวันนี้ค่ะ แต่บางคนก็กล่าวว่าพระธาตุศรีสองรักนี่นะคะ ห้ามขอเรื่องความรักค่ะ แต่ไม่ได้ปรากฏในข้อห้ามในการสักการะพระธาตุศรีสองรักอย่างเป็นทางการนะคะ แต่มีผู้คนนิยมไปขอแต่เรื่องความรักค่ะ ก็คือความหมายของชื่อพระธาตุนะคะ แต่สิ่งที่เป็นข้อห้ามอย่างเด็ดขาดคือ ห้ามสวมชุดสีแดงค่ะ
สีแดงหมายถึงสีเลือดสีรุนแรงฮะ
อ๋อ
พระเจ้าจักรพรรดิและพระเจ้าชัยเชษฐา ตอนนั้นสมัยนู้นก็พม่ามาลุกรานไทย ก็หมายถึงสีแดงสีเลือดนั่นแหละท่านสงบศึกหรือ ท่านก็มาสร้างพระธาตุนี้แล้วว่า ให้ใส่ชุดสีขาวสีบริสุทธิ์
จ้ะแต่ห้ามเป็นสีแดงสีใกล้เคียงสีแดงก็ไม่ได้
อ่าสีแดง อ่าอ่า
อ๋อ อันนี้คือความเป็นมา
ความเป็นมาความเดิม
จ้ะ
หมายถึงสีเลือดสีรุนแรงนั่นแหละ
อ๋อจ้ะจ้ะขอบคุณนะคะ
ผู้หญิง ผู้หญิงห้ามขึ้นนี่ก็คงห้ามไปแล้วผู้หญิงก็ตกเลือดนั่นแหละก็
ก็ขึ้นไม่ได้ อืม ใช่ใช่ใช่
เออไม่ให้ควรเข้าใกล้พระธาตุงั้น
ค่ะ ต้องเป็นผู้ชายที่ขึ้นได้
เลยห้ามเออผู้ชายได้ก็
จ้ะจ้ะ
ความหมายก็แบบนั้นนิดเดียว
ค่ะค่ะ ค่ะและนี่ก็คือเหตุผลที่ไม่ควรนำสิ่งของหรือดอกไม้สีแดงขึ้นบูชา และไม่ควรแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีแดง เพราะเชื่อกันว่าสีแดงเปรียบได้กับเลือดค่ะ ที่เป็นผลของการทำสงครามนะคะ แต่องค์พระธาตุสร้างขึ้นเพื่อสัจจะและไมตรีค่ะ ดังนั้นคนโบราณจึงมีการห้ามไม่ให้ผู้ที่สวมเสื้อผ้าสีแดงค่ะ เข้าไปบริเวณองค์พระธาตุนะคะ จนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบกันมาจนถึงปัจจุบันค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะทำพิธีหรือประกอบพิธีใด ๆ ที่เกี่ยวกับองค์พระธาตุค่ะ เขาขอให้ปรึกษาเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าที่พระธาตุก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวต่อนะคะ ออกจากพระธาตุแล้วเราจะไปที่ไหน ตามรักมานะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ